ก่อนยุบสภาหุ้นไหนจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ คำถามนี้อาจจะทำให้นักลงทุนหลายคนใจจดใจจ่อกับข่าวสาร ที่ออกมาเกี่ยวกับนโยบาย และโครงการต่างๆ ที่อาจส่งผลต่อตลาดหุ้นในช่วง สี่ เดือนสุดท้ายก่อนยุบสภาแต่คุณรู้หรือไม่ว่านโยบายและโครงการเหล่านี้ อาจมีผลกระทบต่อกลุ่มหุ้นบางกลุ่มมากกว่ากลุ่มอื่น และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของนักลงทุนอาจพลาดไป บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจโอกาสที่อาจเกิดขึ้น กับหุ้นกลุ่มต่างๆ จากนโยบายและโครงการที่ออกมาเมื่อเร็วๆนี้ โดยเฉพาะโครงการคนละครึ่ง พลัส ซึ่งเป็นการต่อยอดจากโครงการเดิม เพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายของประชาชน และนโยบายเร่งด่วน ห้า ข้อของกระทรวงคมนาคมที่มุ่งเน้นไปที่การผลักดันโครงการใหญ่ๆ เช่น พรบเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้ SEC และโครงการ LANDBRIDGE แต่ที่น่าสนใจคือกลุ่มหุ้นไหนที่จะได้รับประโยชน์จากนโยบายและโครงการเหล่านี้อย่างแท้จริง กลุ่มขนส่ง BTS BEM หรือกลุ่มค้าปลีก อาหารเครื่องดื่ม บริการความงามและท่องเที่ยว CPALL BJC PAXT OSP CBG Spa KISS CENTEL MINT AOT หรือแม้แต่กลุ่มนิคมอุตสาหกรรม AMATA วกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง CK STEC UNIQ กลุ่มโลจิสติกส์ขนส่ง พี เซล ที ที เอ ไวส์ และกลุ่มรถเมล์ไฟฟ้า EA NEX ที่อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากกว่า และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของนักลงทุนอาจพลาดไปการวิเคราะห์ผลกระทบของนโยบาย และโครงการเหล่านี้ต่อ จี ดี พี ซึ่งกระทรวงการคลังคาดว่าจะหนุน จี ดี พี ได้ราว ศูนย์จุดสาม ศูนย์สี่ วาย โอ วาย แต่คำถามที่น่าสนใจคือโครงการเหล่านี้ จะสามารถสร้างความคืบหน้าได้มากน้อยเพียงใด ในระยะเวลาสั้นๆ ก่อนยุบสภาและนักลงทุน ควรจะติดตามอะไรบ้าง เพื่อประเมินผลกระทบของนโยบายและโครงการเหล่านี้ต่อตลาดหุ้น คำถามที่น่าสนใจคือคุณเห็นว่านโยบายและโครงการเหล่านี้ จะสามารถสร้างผลกระทบบวกต่อตลาดหุ้นได้หรือไม่ และกลุ่มหุ้นไหนที่คุณคิดว่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากที่สุด ขอเชิญชวนให้นักลงทุนทุกท่านมาร่วมวิเคราะห์ และแบ่งปันความคิดเห็นกันในส่วนของความคิดเห็น